คิดฮอดภูเก็ตเนาะคืออยู่ภูเก็ตบ่ออสเตรเลียเมลเบิร์นนั่นนี่ อย่าคิดว่าอยู่เมืองไทยเด้อ อยู่ออสเตรเลียเมลเบิร์นก็มีทะเลนะคะ ทะเล สวยด้วย
It's like the drive from Kamala to Patong, isn't it?
Yeah.
Huh?
Yeah.
Similar to
อือฮึ
Kamala Patong
Yeah.
drive, you know?
อือฮึเป็นไงบ้านเส้นทางมันแบบว่า คือจังเขาขับรถไปอันกำมะลาแถวปะตองเนาะแถวไป ไปกลับกำมะลาปะตองไหมถนนหนทาง ว่าขึ้นเขาลงห้วย แล้วก็มองเห็นทะเลจังซี่นะมันคล้ายๆกันไปไงวะ เลือดสมันเต็นเลย บ้านเมืองเพิ่นก็คือเมืองไทยเฮานี่ล่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อน โบ้เลือดสมันเต็นเลย ปลาฉลามหลายเด้อนี่ อยู่ในทะเลนี่ เล่นน้ำต้องระวังเด้อฉลามอะ หลายคัก สบายคัก งานการบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย ว่าผัวขี่รถพาเที่ยว มันเลิศคักค่ะ ชีวิตยายชมพู่นี่ <laughs> I just tell แฟนคลับ it's very easy life ใช่ไหม <laughs> Have my husband drive car for me looking around. We have lunch already. Yeah, we eat lunch finish and after that we look around, drive car, look around the view is beautiful view. Awesome, awesome is เลิศมันเต็น
Listen, then.
Yeah.
Look at this down here.
โอ้ว้าว กล้องมันไปบ่ได้ Can you say เลิศมันเต็น
Listen, 10. Look at this car.
โอ้ <laughs> Sexy car, very sexy ฮะ
Wow. Very sexy.
ชีวิตเลิศมันเต็ม My life is เลิศมันเต็ม It's my life.
Don't you start singing.
<laughs> It's my life.
Not start.
Fancy life. It's my life.
Jomana.
อือไหม ตกมันนะ
Jomana.
ตกมันนะ เบ้าเลยสมันตันเลยพี่น้อง ต เลยเฒ่าซิ่ง ซิ่ง
Safety Beach.
Safety beach mean no have shark นะ
I don't know what it means actually.
โอ้เขาอุโมงค์แล้วเบาเลยจะมันแต่ไหนอุโมงค์ อุโมงค์ขึ้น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 ไปเลยขึ้นไปเลยเร็ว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  ชูด เลยมันแต่ไหนเบา อะไรจะมันเลิศขนาดนี้ ทะเลหายไปสักคุณทะเลจังคุณ เบา พี่น้องเอ้ย ทะเล ทะเลฟ้าสีครามกับภูเขา ภูเขานางพันธุรัตน์รัตรัตรัตเบาเลยมันจะไหน Can you say again? เลิศสมันตัน
Lesemanten.
What does it mean?
Awesome.
Good boy. เบาคือจำได้ดีแต่ความจำไหมเบาความจำปันวัยรุ่นเลย